สวัสดีพี่น้องสุขครูสุคนสมองสบอนเนาะมื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องไปเลาะเบิงน้องซะพี่น้องเลาะเบิงน้องแล้วก็สิพาพี่น้องไปเก็บมากพริกพร้อมพี่น้องเอ้ยแล้วสมทงไหทงนาพี่น้องบรรยากาศทงไหทงนาช่วงนี้ก็สิตกนี่พี่น้องเอ้ยสิคึมๆ เขากำลังออกห่วงพี่น้องเลยกำลังอันกำลังมานกำลังอ่นเสียออกห่วงซึมออกห่วงแหละก็มีพี่น้องซึมดำกำลังก็ทะเลออกพี่น้องกำลังมานพี่น้องไปพี่น้องย่างไปเบิ่งน้องสะพอมียังเหนะเนาะเบิร์กน้องสะวานกันพี่น้องเลย เปื่นเปื่นนี่กำลังออกอห่วงพี่น,นอ้องเขากำลังออ,งอกห่วงพี่น้องเลยเขี้ยวขักขนาดพี่น้องข้าวกำลังออกห่วงเขี้ยวปื้อๆอยู่พี่น้องเลย คน่ะนี่น้องซาทางลังให้พี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งน้องซากันเลยว่าปลูกอะไรบ้างปลูกอยียงแน่มีบันไดขึ้นขักแน่ได้พี่น้องน้องซากันเลยมีบันไดขึ้นขักแน่ เลิอดโลนีบรรดาไอขึ้นอีกน้องซานี่เทามาห่อน,น้องซาเลยพี่น้องมันปล่อยปลาจากทงนี่พวกปลาเถ่าปล่อยปลาจากทง,กทงสีหาทงอลไรพี่น้องเลยเป็นน้องซาหน่อยเลิกแต่ในเลิกดครึ่งเดียวยพี่น้องเอ้ยนว่ามันเลิกเบิดได้พี่น้องที่เห็นเลยเครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งนะประมาณเพียงหัวเข่าเลยพี่น้อง นี่น้องสากบเลือเขียดปลูกหญ้าให้น้องเลยแล้วก็มักเถอะมักถั่วปลูกหญ้าให้งัวให้ควายพี่น้องพักหญ้าคาคิงนี่แหละพี่น้องเลยหญ้ากำลังงามอันนี้คือต้นมักนัดพี่น้อง tên sapa lốt, hổ, quậy phi nông, ai đinh thôm mà này, khốt khum lục phốt, bưng rú phi nông bạc đằng, phi nông, bé ta sẽ đi gìn niệm pho bạc đằng hả na, bưng lụ phốt phi nông, bưng bạc đằng, bưng lụ bạc đằng, ôi, thì บองามกับบองามก็เด้อคนหยอดเขียนเงียดอันนี้หย่าเพิ่งกำลังปลูกพี่น้องทางนี้อันนี้ปลูกแต่โดนเลยพี่น้องเลยผู้แต่ส่วงดำนาเริ่มส่วงเริ่มดำนาอลไรพี่น้องเสริมหลวงโอ้ยดินพันกันพี่น้องขออภัยเสริมนะเริ่อมปลูกแต่เริ่มดำนาส่วงนั่อะลรพี่น้อง อันนี้จะเป็นผักหอมพี่น้องสะระแหน่ผักอันงามขนาดผักหัวเสือพี่น้องเอ้ยกินกับก้อยกับลาบแซ่บพี่น้องถ้ากำลังงามของนี้เนี่ได้หย่าพี่น้องวางพ่นโต๊ะขมขื่นเลยอันนี้หอมบัวพี่น้องผักกันกลองเอาปลูกต้นเดียวกันงามเซอพี่น้องโลกมาปลูกแต่บ้าน ผูกหนาพี่น้องเอ้ยพักเนี้ยคาขิงกำลังเตะหน่อกำลังเตะหน่อพี่น้องทั้งขวบเป็นอะไรพี่น้องเอ้ยทั้งขวบเก่าล่ะพ้สิมาล่ะมันทักปลูกไว้พี่น้องบ่อยากงามบาได้ bụng tiếng té, thôi lẽ. để xuống, lên đâm na, với phi nông đi đinh, đi ận, đinh bông ngàm, phi nóng đinh khăn nong, nặng mặn nhót. thêm một loại sài phun, sài phu, anh nè, phi nông nè. có quế năm phi nông đấy. mà bù quế, mà bù ăn. 4 để 3 xếp mặc động tuần เบี้ยเบี้ยลำใหญ่จักสีใหญ่หรือบ่พี่น้องขุดเอามาปลูกเสียงกบเสียงเขียดมาเสียงน้องมาเนี่ยเสียงใสีงูกินอยู่พี่น้องเลยกำลังงามพี่น้องเนี่ยเนี่ยวในให้าปลูกเบิดพี่น้องเลยเป็นได้งามบ่พี่น้องนี่แหละห้าปลูกตัวนี้ไปผู้ชดผู้แหละ Uh huh. เรียน,นอะไรสาย,ยพี่น้องมเมนมันกงมันแก้วนะพี่น้องเห mm hmm. มือนพักบงได้พี่น้องเลยเคือมันแกวไปพี่น้องห้างเก็บหมักผิกนี่นี่ใส่หมักผิกเส mm hmm. ียไปผักบะบอยพี่น้องจากสิไดงลายหรือบ่เนาะเพราะว่าผลกเก็บเลยๆหมักผิกกัน โ oh, อ้บักแตงพี่น้องมักแตงสองหน่วยอยู่ในหนุ่ยหนึ่งไปพี่น้องไปพูสวนอยู่อยู่เนาะโหยเนาะอืมต้นกุ้งคนทับพี่น้องเลยนี่ต้นกุ้งคนทับสวนออกพลิก บอดอกดูพี่น้องเลยมักผีก่ะมันเบิดสัมเลยมันเบิดยามเลยพี่น้องเลยมองแล้มีแต่ต้นพี่น้องมันเบิดซัมเบิดยามหมอกผีกเลยต้นกุ้งคนทับพี่น้องเลยโผคนทับสวนหมอกผิก ໄປພີ່ນ້ອງໄປລົ້ນຂາໃນกันວ່າจะดົກຊໍດจะດ້າຍໍນ້ອງເອີ๋อນພີ້ອງາສຸກນນະຫາກສຸກກພາຍາກສຸກນ້ຍດີພນ້ Mình xúc bố mì có áo nồi đi lẹ Nóng rồi Này Để phương về Mình bỏ đốt Chứ nóng ra chứ bỏ xúc Xúc nóng bỏ thân thứ này Lúc cam chân bờ thanh Nói đi phải nói Mình pin bỏ đột Mình lấy xúc bỏ lại à, Màu này cứ đen hạt thế này Đen trồng khổm thế này Ôi một thịt lọt bò này Cứ nổi nổi thế phải nào Này ừ. bộ lái vào đây phải Nó đại nói nè nì, Lăng dì ลุกไล่กับบ่อเสบบ่อเละพี่น้องเลยทำนี่พอดีนี่พอดีเฮิรมเนี่ยลุ่งแล้วพี่สุกพี่น้องสุกจะอะไร cái phăng này các này. Mấy ngoài, nội xúc ở đây phía nào một mà xe này Một tô đầm đầm này Vịnh đi lều này หันผีกรหลดดดอกนี่หน่ยมใหญ่อนี่หน่อยใน่หน่น้อย โอเคพี okay, ่น้องตอนนี้ฮาก,กับเก็บกมาผิดวิธีเรียบร้อยเลยกูซีเบิร์ดขักเลยพี่น้องหมากสุกกูซีโบมี่เลยหมากสุกเ,เ,กกเนี่ยนี่ฮาก,กับเก็บได้์ลายเติบพี่น้องเก็บได้์ลายเติบเจี๊ยบไปฝากบ่าวบอยพี่น้องเลยไลายเติบอยู่พี่น้องเก็บพริก โอเคมาวอนนี้ครับกับสิขอปิดคลิปเพียงเท่าน,นี้เด้อพีน่น้องเด้อสมมาภาควนะแหละฝากพี่น้องก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามเผื่อเป็นกำลังแหงใจหน่อยเด้อพี่น้องสำนี้แหละพี่น้องพอกันใหม่คลิปหนาส่วนคลิปนี้ข้อกลา่าวคําว่าสบายดีก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบ้ดสุขุสุขคนเด้ออฟซีถกถูกฐานที่ขามาหับชมจ้มบองบ่าฝังสายเนาะสำนี้แหละพี่น้องพอกันใหม่คลิปหนาพี่น้องบายบาย